คิมเบอร์รี่ทุ่มเงิน สิบ ล้านเนรมิตงานแต่งที่ไทยจริงหรือไม่ เลิกอีกคู่กวางน้ำหวานเหลือเพียงแค่ความเป็นเพื่อน น่ารักเกินต้านเทคยอน ทู พี เอ็ม บินสบตาแฟนไทยในรอบ เจ็ด ปี ติดตามทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันจันทร์ด้วยนะคะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Pop News Daily อยู่กับ Aim Satida แล้วก็พี่อู๋ธีรยุทธ์ค่ะ
ชุดนี้นี่เราใส่ตั้งแต่คืนวันศุกร์วะเนี่ยน้อง
ใช่ใส่เราก็ยังไม่ได้ถอดเลย
อืม เนี่ยน้อง
ลากยาวมาวันจันทร์เลย
ตีสองน้องก็ไม่ยอมกลับบ้านเนี่ย
<laughs> ยืนรอ
<laughs> นะมาทำงานกันเช้าวันจันทร์เลยนะฮะ
ค่ะ
ดูข่าวบันเทิงกันดีกว่านะฮะข่าวแรกของเรานี่คิมเบอร์รี่เรียกว่าเจ้าสาวได้ไหม
เรียกว่าเขาแต่งงานเรียบร้อยแล้ว
ได้แล้วแหละ เออเพราะว่าเดี๋ยวเขากำลังจะมีอีกรอบหนึ่งนะฮะก่อนหน้านี้เลโคโมอิตาลี
คุณพูดเหมือนแบบคอนเสิร์ตอะ
อะไรนะ
ที่จัดคอนเสิร์ตหลายรอบอะ
จัดที่อิตาลีมาแล้วเดี๋ยวมาจัดในไทยต่อนะครับซึ่งงานนี้รับรองว่าโอ้โหดาราแบบทั่วฟ้าเมืองไทยนะฮะโดยเฉพาะช่องสามนี่ไปกันทั้งช่องแน่เลยเนาะ
เออ น่าจะน่าจะไปทั้งช่อง
เอองานใหญ่นะหมากคิมนั่นเองนะครับก็คือจบวิวาห์อิตาลีไปเขาบอกเตรียมฉลองสมรสที่ไทยต่อเลยใกล้เข้ามาทุกทีละ สิบสอง พฤศจิกายนนะครับ
ค่ะ
งานนี้คิมก็เล่าให้ฟังบอกว่าคืบหน้าไปกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วด้วยนะครับแต่เรื่องหนึ่งที่ต้องกังวลก็คือสถานที่จัดงานก็คือตอนแรกเนี่ย list รายชื่อแขกเอาไว้ประมาณ สี่ร้อย ไปไปมามาเนี่ยนะ
หืม
ไปหลักพันแล้ว
แล้วเขาบอกว่างบเท่าไหร่สิบหรอ
ก็ก็ตอนแรกถ้าเกิดว่าที่วางไว้เนี่ยเหมือนแบบสี่ร้อยคนมันก็อาจจะแบบอ่างบประมาณนึงแต่พอ
เบิ้ล
จำนวนแขกมันเพิ่มขึ้นเกินเท่าตัวอย่างเงี้ยอ่ะแน่นอนค่าใช้จ่ายเรื่องของรายอาหารบุฟเฟ่เดี๋ยวแขกมาแล้วซูชิหมด
อืม เครื่องดื่มต่างๆนะ
ไม่ได้ ถูกต้องเครื่องดื่มในที่นี้คือหมายถึงว่า
น้ำเปล่า
น้ำอัดลม
น้ำอัดลม
เหรอเออนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะงบไปถึงสิบล้านนะครับแต่ว่าเธอเองว่าไงเธอบอกว่าแค่ทำตามกำลังที่มีสำหรับเรื่องของการใช้งบนะ
ค่ะ
อ่ะฟังเสียงคิมฮะ
ก็ประชุมแบบใหญ่มากเลยค่ะ แล้วก็คงเป็นเป็นครั้งสุดท้าย เพราะว่าจะเดือนหน้าแล้วเนาะก็จะแต่งแล้วค่ะ ตอนนี้ที่เขาทำมันอลังการมาก ดีไซน์สวยมากค่ะ แต่ว่า list แขกของเราอ่ะ เยอะมากที่แบบเป็นพันแล้วอะค่ะใช่เราไม่รู้เลยจริง ๆ ว่าจะเยอะขนาดนี้ ก็มีเรื่องนี้แหละค่ะ ว่ากลัวว่าสถานที่จะไม่พอ แต่ว่า แต่ก็คิดว่าน่าจะลงตัวแหละ
<laughs>
อ
เมื่อืกี้คิมพูดว่าไงนะ
ม คิม <laughs> คิมบอกว่าลิฟต์แขกมันยาว
คือเสียงลำโพงข้างหลัง ดังมากเลยนะ
เออคุณก็ไปแซวเขานะ
เออส่วนก่อนหน้านี้เนี่ยที่เพื่อนรักอย่างมากกี้ราศีเธอทำแหวนแต่งงานหายนี่
ค่ะ
ด้วยความเป็นเพื่อนเป็นห่วงเพื่อนด้วยนะครับ สาวคิมก็เลยแนะนำทางมูเตลูปรากฏว่าไปพึ่งหมอโหราศาสตร์ดู
ปรากฏได้จริงอ่ะคุณ
แล้วก็ คือจริงๆผมว่ามันก็หลายปัจจัยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพลังโซเชียลที่ช่วยกันตามหาด้วย
อ่าใช่ใช่ใช่ ค่ะ
หรือเรื่องของการมูเตลูอันนี้ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับทำให้คุณมากกี้เนี่ยเขาได้แหวนกลับคืนมา
อืม
เธอเองก็บอกดีใจกับเพื่อนด้วย
เขาบอกว่าเป็นผู้ชายด้วยนะที่เอาแหวนมาคืน
อ่า
อย่างที่บอกพี่อู๋บอกมันหลายปัจจัยก็คือเอ่อผู้ชายท่านนี้คือเป็นคนดีมาก
ใช่ ไม่ก็หยิบขึ้นมาลองสวมแล้วใส่ไม่เข้า
คุณมันคนดีอะเอาจริงๆ อันนี้ต้องให้เขาเลย
แต่อืมจริงๆแล้วพี่ถ้าเป็นพี่นะ จังหวะนั้นพี่เห็นถึงแสงนำทางไปโรงรับจำนำ
คุณโอไม่ได้อะต่อที่อีกหนึ่งข่าวของเราในเรื่องราวความรักของคู่นี้กันบ้าง เจมส์มาค่ะ
ฮะ
แล้วก็คุณพายรินรดานั่นเองเขาก็เพิ่งเปิดตัวนะ บอกว่าเป็นแฟนกัน ทีนี้งานเข้าเลย หมายถึงงานคู่อีเวนต์คู่เข้ารัวๆเลยค่ะ
งานเข้าอ๋อ
ล่าสุดนอกจากอีเวนต์เขามีพรีเซนเตอร์คู่ครั้งแรกด้วยนะ ซึ่งคุณเจมส์บอกว่าเขินสุดๆเหมือนกัน เพราะว่าเป็นความรู้สึกใหม่ๆ ถึงจะสนิทสนมกันแค่ไหน แต่พอสถานะมันเปลี่ยนไปอ่ะ มันก็อดเขินไม่ได้หรอกตอนถ่ายทำโฆษณา หลังจากนี้เราก็ถามเขาว่าแบบจะได้เห็นงานคู่มากขึ้นไหมนะคะเขาก็บอกว่ายกให้เป็นหน้าที่ของผู้จัดการละกันที่เป็นคนจัดการ ส่วนตัวตอนเนี้ย happy มากที่ได้ทำงานกับแฟนเอเรียกว่าส่งเสริมกันและกันขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะกลับมาเล่นละครด้วยกันอีกครั้ง อยากจะรู้ว่าความรู้สึกมันจะแตกต่างกันไหมนะ กับตอนที่ยังไม่ได้เป็นแฟนกันค่ะ
ก็เขินครับ เพราะว่า อย่างที่บอกว่าปกติเราจะถ่ายแค่ละครก็จะเป็นอีก feel หนึ่ง พอเป็นโฆษณาก็ ด้วยด้วยแบบ storyboard ด้วยอะไรเงี้ยที่ออกมามันก็จะเป็นอีก feel หนึ่งเขินครับผม เพราะว่ามันก็เป็นประสบการณ์ใหม่ด้วยสำหรับเราสองคนครับ เรารู้สึกว่าแบบ การที่เราได้เจอเขาเนี่ยมันมีหลาย ๆ อย่างที่เราก็รู้สึกแบบดีขึ้น เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพอเรากลับไปเล่นละครแล้วแบบ feeling ที่ออกมามันจะเหมือนเรื่องที่แล้วหรือเปล่า มันอาจจะแบบคล้าย ๆ กันหรืออาจจะมากกว่านี้เรายังตอบไม่ได้ แต่เราแค่รู้ว่าถ้ามีโอกาสได้ร่วมงานกับเขาอีกเนี่ยเราเรายินดีที่ร่วมงานกับเขาแน่นอนครับ
ต่างไหมคุณว่าถ้าสมมติว่าแบบว่าก่อนเล่นละคร
อะไรนะ
อาจจะแบบเอาปิ๊งปิ๊งกัน แต่วันที่กลับไปเล่นเป็นแฟนก็น่าจะแบบสนิทมากขึ้น
อืม ม้วนๆหน่อยพี่ว่าเหมือนมี
เขินเหรอ
ผีเสื้อบินอยู่ในท้องประมาณแปดตัว
อ่า
ตอนแรกอาจจะบินแค่สองตัว
ค่ะ <laughs> ตอนนี้เพิ่มขึ้นมานะ
ใช่นะครับ รู้สึกแบบแปลกๆ แต่ว่าก็เดี๋ยวรอติดตามว่าจะมีหรือเปล่านะฮะ
เออ อืม
คู่นี้ยังไงเขาบอกว่ามีข่าวลือออกมาว่า มั่นกันเงียบๆแล้วสำหรับคุณมินพิชยาแล้วก็แฟนหนุ่มนอกวงการ
อุ้ย ที่เขาไม่ยอมเปิดตัวสักที
เขาเขาลงรูปนะฮะแต่ว่า
ไม่เปิดหน้า ขออภัยเอ
เอออาจจะแบบบิดบิดไปซ้ายบ้างหันหลังบ้าง
อ หล่อนะ เนี่ย
ดอกไม้บังบ้าง
ดูสิ ดูออกเลยว่าหน้าตาดี
นี่ คนถ่ายน่าจะตื่นเต้นมือสั่นอยู่ตรงนั้นนะครับเขาก็เลือกมาลงนะเขาบอกว่าหวานเจี๊ยบทีเดียวนะฮะถึงแม้จะคบกับแฟนหนุ่มนอกวงการมาพักใหญ่ๆแต่ก็ยังไม่ได้เปิดหน้าแบบ
อ่ะไม่ใช่มันเป็นเป็นเป็น เออ เป็น feel
grand opening โอ้โหรูปนี้คลิปนี้คือแบบสวยมากเลยนะ
ยังไงคุณเออปังจริง
กับเก้าอี้ นะครับคือมีมุมที่แบบค่อยๆเผยให้เห็นแต่ว่าอาจจะยังไม่เห็นเต็มใบหน้าผ่านทางโซเชียลเธอบอกเกรงใจฝ่ายชายนะครับด้วยความที่เป็นคนนอกวงการอาจจะยังไม่ชินถ้าโดนจับจ้องถึงแม้จะมีไปไหนมาไหนด้วยกันปกตินะครับ
อืม
ก็อาจจะมีคนเห็นหน้าอยู่ด้านนอกบ้างแต่ว่าถ้าเรื่องของลงโซเชียลอ่ะยังไม่มีที่แน่ๆมินบอกรักครั้งนี้ดังพรหมลิขิตเลยเพราะว่าถ้าย้อนกลับไปเนี่ยแฟนคนนี้จะอยู่ในเหตุการณ์สำคัญของเธอตลอดสิบกว่าปีที่ผ่านมานะฮะก็คือเหมือนแบบน่าจะเฉี่ยวกันไปเฉี่ยวกันมาอย่างนี้หรือเปล่านะครับเพราะว่าความสัมพันธ์ตอนนี้ลงตัวทุกอย่างเลยถึงแม้จะคบกันมาปีกว่าๆนะครับแต่ก็เป็นเพื่อนกันมากว่าสิบปีแล้วแล้วก็มีข่าวลือออกมาว่ามั่นกันเงียบๆไปเรียบร้อยแล้วซึ่งคุณมินชี้แจงเลยนะบอกว่ายังไม่รีบเพราะว่ามีงานต้องทำถึงแม้ว่าถ้าจะแต่งกันก็จริงๆแล้วถามว่าพร้อมไหมก็พร้อมแหละห้าปีสิบปีก็ไม่ติดแล้วก็พูดกับฝ่ายชายขำๆด้วยถึงจำนวนกะรัตของแหวนเพชรบอกว่าต้องมีมากกว่าที่เธอมีนะ
ค่ะ อืม
ใช่ ไม่จริง ๆ ก็อย่างที่บอกอ่ะเป็นเพื่อนกันมาสิบปีแล้ว แต่ว่าบางคนน่ะก็เคยเจออยู่แล้ว เพราะว่าบางทีมินไปออกงานอีเวนต์เนี่ยเขาก็จะไปงานอีเวนต์ต่างประเทศเขาก็ไปเขายังไม่อยากเออคือเขาไม่ใช่คนในวงการเนาะบางทีเราก็ต้องให้เกียรติเขาว่าเขาพร้อมหรือยังอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาก็ยังไม่อยากแบบว่าเดินไปไหนแล้วคนทักทายอะไรอย่างเงี้ยนะอย่างของคนนอกวงการอาจจะต้องให้เวลานิดนึงโอเคถ้าถ้ามันมี detail ของการยังไม่อยากเปิดหน้าเพื่อแบบให้ผู้คนทักทายอะไรอย่างเงี้ยเราก็อ่ะงั้นก็ละไว้แค่นั้นละกันไม่ไม่มีไม่ยังไม่มั่นนิ้วยังว่างอยู่อ๋อมินอะมินยังไม่พร้อมพูดเหมือนป๊าป๊ามินเลยอะ อยากมีอยากมีหลานอยากไม่ให้แต่งงานคือทุกคนรีบหมดตอนนี้ยกเว้นมิน
อื้อหือสร้อยคอพี่มินคือกระแทกตามาก แล้วก็ย้ำเลยว่ายังไม่ได้มั่นนะคะแต่อีกคู่หนึ่งคุณผู้ชมเป็นข่าวที่ทำเอาพวกเราตกใจเมื่อวานนี้
อืม ครับ จริง
คือคู่ของพี่กวางแล้วก็คุณน้ำหวาน
ครับ
น้ำหวานซาซ่าเขาบอกว่าตอนนี้ปิดฉากชีวิตคู่สามปีนะคะ เหลือไว้เพียงความเป็นเพื่อน
อืม
อืม เหลือไว้แค่คำว่าเพื่อนณตอนนี้นะสำหรับคุณน้ำหวานค่ะ แล้วก็คุณกวาง เอ บี Normal เมื่อวานนี้ค่ะพี่น้ำหวานเขาบอกว่าตอนนี้ทั้งคู่ตัดสินใจลดระดับความสัมพันธ์ละ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจ ที่ส่งมาให้นะคะ ตลอดเวลาที่เขาคบกันก็มีการโพสต์ลง Instagram ถ้าเราย้อนกลับไปคุณผู้ชมทั้งคู่เนี่ยถือว่าเป็นคู่รักติดจรวดเลย เมื่อ ห้า ปีก่อนก็คือคุณกวางทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอคุณน้ำหวานแต่งงานทั้งที่เปิดตัวคบหากันแบบสามเดือน ทุกคนก็เลยบอกว่าอุ้ยตอนนั้นก็ตกใจคบกันสามเดือนแต่งกันแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งทั้งคู่ก็ยืนยันไงว่าระยะเวลาเนี่ยไม่ใช่ปัญหา
ครับ
เพราะว่ามีเป้าหมายเดียวกันก็คืออยากจะใช้ชีวิตด้วยกันในอนาคต ทั้งคู่ค่ะเข้าพิธีวิวาห์กันแบบเรียบง่ายเมื่อเดือนมีนาคมช่วงโควิดเลยก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
อืม
ก่อนหน้านี้ทั้งคู่เคยมีข่าวว่ารักร้าวมาแล้วนี่แต่ถ้าแอบเข้าไปดูในโซเชียลมีเดียของทั้งพี่กวางแล้วก็พี่น้ำหวานเนี่ยยังดูปกติเขาบอกว่า สามสี่ วันที่แล้วอ่ะทั้งคู่ยังออกทริปลงใต้ดำน้ำด้วยกัน เพราะว่าพี่กวางอ่ะเขาเป็นครูสอนดำน้ำ
ฮะ
อืมแล้วชาวเน็ตแล้วก็บางส่วนก็บอกว่าก็ยังไปด้วยกันอยู่เลยนี่
อืม
ก็เลยไม่แน่ใจว่าสุดท้ายเรื่องราวความความรักของเขามันจบหรือว่ายุติเมื่อไหร่นะคะ อาจจะอย่างที่คุณน้ำหวานบอกก็คือไม่ได้เป็นสามีภรรยาแล้วแต่เป็นเพื่อนกันได้ ยังไงดีเราก็เราก็
ฮะ เราก็พูดไม่ออกนะ
เออพูดไม่ออกเหมือนกันเพราะว่าก็เป็นคู่หนึ่งที่แฟนคลับเขาก็มองว่าน่ารักมากๆเป็นนักร้องทั้งคู่ด้วยแล้วก็แบบหา
ใช่
activity ที่ทำด้วยกันได้ลงตัว
อืม เพราะว่าตอนนั้นจำได้ว่ามีเหมือน feel สกู๊ปกักตัวไม่กักใจอะไรแบบเนี้ยนะแล้วเขาก็เปิดตัวในช่วงโควิดกันเลยนะครับ
อ่าใช่ใช่ใช่ช่วงโควิดนะ
ก็แต่ว่าอันนี้ก็คือถือว่า official แล้วเพราะว่า
เขาประกาศเองพี่น้ำหวานประกาศเองซึ่งเราก็ไม่ได้มีบทสัมภาษณ์อะไรก็คือยืนยันจากทาง Instagram ของคุณน้ำหวานค่ะ
พี่น้ำหวานประกาศเอง ครับ อืม ครับ ยังไงก็ส่งกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยนะฮะ
อืม
อ่ะ มากันที่พี่แอนทองประสมกันบ้าง เขาบอกว่าไม่คิดว่าคลิปที่แบบ โกนคิ้วเพื่อแลกเงินหลักแสนเนี่ยจะกลายเป็นไวรัล
อ่า
เพราะว่าพี่แอนเนี่ยเขาไปออกรายการของพี่ปอมแปมนะครับ
พอดแคสต์ใช่ไหม
ไหนอะ อันอันขวาเหรอ
ใช่ใช่แต่ยังสวยอยู่เลยนะโกนคิ้วนะ
โมนาลิซาเหรอ โอ้จริงๆนะฮะ ก็คือ สิบ กว่าปีที่แล้วเนี่ยพี่แอนเขาก็มาเล่า
อ่า
บอกว่ายอมโกนคิ้วเพื่อแลกกับค่าตอบแทนมูลค่า หนึ่งแสน บาทสุดท้ายที่พีคยิ่งกว่าก็คือเช็คเด้งฮะ กว่าจะได้เงินมาใช้เนี่ยคิ้วขึ้นหมดแล้วนะครับ
โธ
พี่แอนก็บอกว่าไม่คิดว่าจะกลายเป็นไวรัลดัง
่
ตอนแรกที่ไม่คิดเล่าเรื่องนี้เพราะคิดว่าทุกคนอ่ะก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วว่าเหมือนแบบพี่แอนเคยพูดหลายรอบแล้วประมาณนี้นะครับ
อืม
แล้วก็พูดแบบอารมณ์ดีด้วยว่า เด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้จักพี่ว่าพี่คือใคร คือเวลาที่มีคนเข้ามาขอถ่ายรูปจะบอกว่า พ่อกับแม่หนูชอบพี่มาก
เอ็นดู
น้องน้องน้องเหมือนแบบเป็นตัวแทนพ่อแม่นะครับในการมาถ่ายรูปอะไรแบบนี้
เออ
บางคนก็เพิ่งเข้ามาบอกป้าคนนี้เป็นใคร อันนี้พี่แอนเขาก็เล่นตัวเองอะนะ ก็ยินดีว่า ยินยอมว่าตอนได้ยินแบบนั้นก็จุกอยู่เหมือนกัน แต่ตอนนี้ชินแล้วรับไหวสบายมาก แต่แค่เป็นป้านะ ยังไม่ถึงขั้นเป็นยาย
อืม
เรื่องโกนคิ้วมันเราเป็นเด็กน้อยไงอย่างที่บอกว่าสมัยก่อนวิวัฒนาการมันอาจจะใช้ ซี จี ลบก็ได้แต่สมัยนู้นมันต้องลบจริงเราก็เลยลบโดยเราไม่คิดว่าเราได้เงินก็จริงแต่ว่ากว่าคิ้วจะขึ้นก็หลายเดือนเนาะเราก็ทำมาหากินต่อไม่ได้เราดันมีอุปสรรคเรื่องแบบว่าได้รับเงินช้าอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบมันไม่ง่ายนะชีวิตก็ไวรัลมากเลยอ่ะแล้วคนไม่แอนเพิ่งรู้ว่ามีเด็กเจนนี้ยังไม่รู้จักแอนอีกเยอะหมายถึงว่ารุ่นพ่อแม่เขาอะรู้จักเราแล้วพอเขามาเห็นเขาก็เออเพิ่งรู้ว่าพี่แอนมีชีวิตแบบนี้ตอนแรกแอนบอกกับป๋อมแปมว่าแอนไม่เล่าแล้วนะเรื่องเนี้ยเล่ามาหลายสิบแปดรอบแล้ว ป๋อมแปมบอกเล่าได้แอนก็เล่าอีกแต่แอนไม่คิดว่ามันยังมีคนที่ไม่เคยได้ยินก็เลยอ่ะเด็กรุ่นใหม่เขาก็เลยแปลกใจอะไรอย่างเงี้ยมันชื่นใจนะคะมาถึงเขาจะเดินมาบอกว่าพี่พี่หนูขอถ่ายรูปพี่หน่อยแม่หนูชอบพี่มากอะ <laughs> คือเอาว่าแอนว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะพูดแบบนี้แต่ก็ยังดีที่เขาแบบเอาตัวเขามาอยู่ในเฟรมด้วยแล้วก็อยากจะเอาสิ่งนี้ไปให้แม่ก็มีแต่บางคนก็หลุดเลยไม่เคยดูเพิ่งมารู้จักว่าอ้าวป้าคนนี้เป็นใครอะไรเงี้ย <laughs> ก็จะมีบ้าง ยังไม่ยายนะยังป้าอยู่
อืมเขาบอกว่ายังไม่ยาย เอาอะไรมาคุณป้าคุณยายสวยขนาดนี้
เรียกพี่ก่อน
พี่แอนคือพี่เสมอเหมือนพี่เบิร์ตทุกคนก็จะเรียกพี่ไปตลอดนะคะอ่ะ
อืม ตลอดกาลจริง
ตอนนี้ปิดท้ายช่วงนี้กันที่สกู๊ปนะคะ เปิดบ้านเดี๋ยวมาดูกันว่ามีศิลปินท่านไหนแวะเวียนมาทักทายบ้าง แล้วก็ช่วงหน้าจะมีความน่ารักของคุณแท็กยอน ทู พี เอ็ม มาฝากกันด้วย
ครับ
เกิร์ลกรุ๊ปสุดฮอต โฟร์อีฟ บุกสตู พี พี ที วี ชวนฟังซิงเกิลพิเศษอยากรู้จักไม่รู้จบ ที่มีอีก สาม ศิลปินเจฟซาเตอร์ เจเจ ต้าเหนิง ร่วมโปรเจกต์นี้ด้วยเพื่อส่งมอบความสุขให้กับแฟนๆ และอยู่เคียงข้างเป็นกำลังใจให้กันไปอีกนานๆค่ะ
เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้เธอรู้ไหม ฉันขออยู่ด้วยกันทั้งวัน อยู่ด้วยกันทั้งคืน เป็นไปได้ไหม
ส่วนเจ็ดหนุ่มแฮชแท็กก็พร้อมระเบิดความมันในซิงเกิลแรก Supernova ที่หนุ่มๆเขาบอกเลยนะคะว่าเป็นเพลงที่ปล่อยพลังมหาศาลแบบว่าวัดค่าริกเตอร์ไม่ได้ ตามความหมายเพลงนะคะ เพื่อก้าวข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆ ที่งานนี้เข้มข้นครบครันทั้งความดุดันน่ารักสดใสเลยทีเดียวค่ะ
Scream, come, moonlight, whenever you fall, yo, listen to the moonlight, baby.
นักร้องเสียงดีที่หลายคนอาจคุ้นหน้าคุ้นตาจากเวที The Voice มีเอกก็ปล่อยซิงเกิลใหม่ Nothing Lasts Forever เพลงรักที่เล่าถึงสัจธรรมชีวิตตอกย้ำว่าไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนเจ้าตัวเผยรับรองว่าใครได้ฟังเพลงนี้เนี่ยเหมือนได้เข้าถึงจิตวิญญาณรักแน่นอน
Nothing lasts forever นะไม่มีอะไรจะคงอยู่เรื่อยไปไม่ว่าเธอและฉันจะรักกันสักแค่ไหน แต่ อย่างไรก็คงจะไม่นาน
สองนักแสดงดาวรุ่งน้องใหม่อะตอมณฐาภพและแตงเอกดนัยก็แวะเวียนมาฝากผลงานการแสดงที่เป็นการประเดิมซีรีส์วายครั้งแรกของทั้งคู่ ซึ่งสองหนุ่มยอมรับเลยว่า character สุดหินจริงๆ แต่ก็ถือว่าเป็นความท้าทายที่จะได้โชว์ skill ด้านการแสดง ซึ่งจะสอบผ่านหรือไม่นั้นแฟนๆ ก็ต้องเป็นคนตัดสินใจ อย่าลืมไปรับชมและเป็นกำลังใจให้หนุ่มๆด้วยนะจ๊ะ
Again again and again เป็นไง
คือเพลงอ่ะใช่แต่ท่าเต้นมันมันไม่ค่อยไม่ค่อยเหมือนอะ
<laughs> เอาเขาเขาเต้นแบบท่าอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ สไลด์ศอกอ่ะ ทูพีเอ็มอ่ะ
สไลด์แต่มันไม่ได้โยกแบบนั้นไงเออ
เอาเหรอ อันนี้ไปทางแรปเตอร์มากกว่านะครับ
เออ
เป็นวงไทย อ่ะ ไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะฮะสำหรับคุณออกแท็กยอนนั่นเองนะฮะเขามาจัดงาน fan meeting ในรอบ
เออหล่อมาก
เจ็ด ปี โอ้โห
ค่ะ
แฟนๆ ก็คิดถึงนะ เพราะว่าวงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวงที่มาในยุคแรก ๆ ของ K-POP และแฟน
คุณนิชกุล
ใช่ แฟนคลับเขาเยอะจริง ๆ นะครับทำเอาเหล่า hottest ชาวไทยฟินกันไม่ไหวนะฮะสำหรับคุณแท็กยอน ทู พี เอ็ม ที่ขนความน่ารักจัดเต็มกับงาน Asia Fan Meeting เดี่ยวครั้งแรกในเมืองไทยนะครับ กับงานนี้ที่มีชื่อว่า สองพันยี่สิบสาม Ok Taecyeon in Bangkok Special ที วาย นะครับ คุณแท็กยอนยังได้เปิดใจให้สัมภาษณ์กับพี่ๆสื่อมวลชน
อืม
บอกว่าดีใจได้เจอกับแฟนๆอีกครั้งหนึ่งนะฮะ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานานเลย ขอบคุณทุกคนที่มาร่วม ใช้เวลาพิเศษไปด้วยกัน แล้วก็ขอบคุณที่ชื่นชอบติดตามผลงานแสดงของผมนะครับ ส่วนผลงานในอนาคตอยู่ระหว่างซุ่มเตรียม ก็อยากจะให้รอติดตามกันด้วย นอกจากนี้ยังได้โชว์ skill พูดภาษาไทย
ไหนขอฟังหน่อยได้ไหมทีมงานจัดมา
ไปฮะ สิบวิเขาจะพูดว่าอะไรบ้างไปฟังกัน
คิดถึงมาก
คิดถึงมาก
ๆเจ็บเมื่อไรก็โทรมานะ
ว้าววู้เจ็บเมื่อไรก็โทรมานะ โทรมา
เจ็บเมื่อไรก็โทรมานะโทร
ปรบมือหน่อยสิครับทุกคนปรบมือหน่อย
อืมน่ารักอ่ะ
อืม เสียงหัวเราะของดีเจนุ้ยใช่ไหมน่ารัก
อืมแท็กยอนพี่นุ้ยเขาน่ารักของเขาอยู่แล้ว
ไม่ใช่นะ เออ โอ้แต่เขาถือว่าเก่งมากนะฟัง
ร้องไปทำนองด้วยนะคุณ
ฟังรอบเดียวพูดตามได้แบบค่อนข้างชัด
อ๋อเพลงของคุณคริสเออเขาก็ร้องตามได้
อืม ครับ
หล่อมากคือตั้งแต่สมัยเราวัยรุ่นอ่ะเราก็เป็นแฟนแบบแฟนเพลงเขาใช่ไหม
ใช่
ทู พี เอ็ม จนแบบโตมาตอนเนี้ยดูเขาเล่นวินเซนโซดูแบบหลายๆเรื่องที่เขาเล่นอ่ะก็แบบดีดีมาก
ทำไมเราไม่ไปงานแฟนมีตของเขาล่ะ
โอ้ยจองบัตรอะไรไม่ทันหรอก
เหรอ
เออต้องขอบัตรที่ทีมงานบ้างปลอมตัวไป เป็นแบบพี่ตะกล้องได้ไหมวันหลังอะ
อ่าโอเค ไปทำงานด้วยอะไรอย่างงี้นะฮะแต่ว่าเนี่ยอย่างที่บอกไม่ว่าจะเป็นศิลปินดาราเกาหลีคนไหนเข้ามาต้องผ่านตมดีเจนุ้ยนะครับเพราะว่าตัวพี่นุ้ยเองเคยไปติดตมที่เกาหลีก็เลยเอาคืน
ไปทำงานด้วย จริงนะคะ ก็เลย สลับกันอ่ะไปต่อที่หนึ่งข่าวของเราเอาใจสาวกดิสนีย์กันซะหน่อยค่ะ
ครับ
เพราะว่าดิสนีย์เขาจัดนิทรรศการครบรอบ หนึ่งร้อย ปีที่ลอนดอนนั่นเองค่ะ เราจะได้เห็นตั้งแต่ภาพร่างของมิกกี้เมาส์ไปจนถึงรองเท้าแก้วของซินเดอเรลล่า
อืม
นี่คือตำนานเลยนะ คู่นี้อยากจะลองสวมใส่กันบ้างนะคะงานนี้ค่ะจัดขึ้นที่ลอนดอน
ครับ
ถ้าใครอยู่แถวนั้นก็ถ่ายภาพมาฝากพวกเราด้วย จะได้เห็นทั้งอุปกรณ์ประกอบฉากค่ะ แล้วก็เครื่องแต่งกายที่มีอยู่ในแอนิเมชันคลาสสิกนี่มิกกี้เมาส์คือเป็นตัวสเกจเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังนะคะ มี Snow White แล้วก็คนแคระทั้ง เจ็ด เออมี The Jungle Book รวมถึงผลงานการแสดงแอคชั่นล่าสุดก็คือ Cruella แล้วก็ Beauty นั่นเองนะคะ มีสัตว์ร้ายในเรื่อง Beauty มาร่วมแสดงมามาร่วมให้เราได้เห็นกันด้วยนะคะ เขาก็บอกว่าขนมามากกว่า สองร้อยห้าสิบ รายการ Disney หนึ่งร้อย The Exhibition นั่นเองใครที่สนใจก็ไปดูกันได้นะคะ เขาก็บอกว่าจะมีทั้งตัวละครของ Oswald the Lucky Rabbit ว่ากันว่า Rabbit ตัวนี้คือเป็นต้นแบบของ Mickey Mouse เลยนะ ผู้เข้าชมสามารถชมอุปกรณ์ประกอบฉากรวมถึงม้าหมุนนะคะ ที่ใช้ใน Mary Poppins ได้ด้วย ไปจนถึงโมเดลการผลิตตัวละครค่ะ Lumiere แล้วก็ Cogsworth จากภาพยนตร์รีเมคคนแสดง Beauty and the Beast ค่ะ นอกจากนี้ยังมีภาพร่างแล้วก็สถานีแบบ Interactive นะคะตลอดจนสิ่งของจากภาพยนตร์ Marvel ก็มา Pixar ก็มา แล้วก็เมื่อกี้ที่เห็นก็คือ Star Wars นะคะ ซึ่งปัจจุบันเขาก็เป็นส่วนหนึ่งในกลุ่มบริษัทของดิสนีย์ค่ะอืม
ครับ ก็สรุปว่าดิสนีย์ช่วงนี้เป็นไงบ้างสถานการณ์
ไม่มั่นใจยังไม่ค่อยมีอัปเดตเลยจะทราบจากฝั่ง
อืม
Netflix มากกว่าเรื่องค่าบริการต่างๆ
ครับ
แต่ว่าดิสนีย์เนี่ยยังไม่รู้ว่าเขาจะ
โอ้เจ็บปวดนะ
ขึ้นไหม
ครับ
รอติดตามไป
อืม วันนี้ครบถ้วนนะฮะสำหรับข่าวบันเทิงทั้งไทยและเทศของเรานะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่กับอูเอมเห็นว่าพรุ่งนี้มีศิลปินหมอลำเข้ามาด้วย
ใช่
วาไรตี้มาก
ม่วนแน่นอน
เตรียมตัวเซิร์งกันได้เลยนะฮะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ